โอ้โดนแฟดกูว่าอะไรสัตว์
L L ไม่
แล้ววันนี้ช่อง MOCHO
MOCHO อะไรวะ
เอาเปิดที่ไปกูดิเปิดดิเปิดดิ
สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Valorant ตาแรกของชีวิตกันนะครับ
You know, from the front.
เปิดละ
เออแค่นั้น
จริงจังไม่จริงโจ้
เออ
พี่ไม่เชื่อ
มืออยากได้ skin ขอ skin หน่อยดิ
อยากได้ปืนเนี้ยเอามาดิ
อุ้ย thank you
เอามามาเอามามา
Reloading.
โอ้ my god
ปืนก็เท่เลย
ว้าว
เอาที่สบายใจ
ไปไปเจ๊
เลสโกนะอย่าเพิ่งตายกัน เพื่อนพ้องของฉัน
Joke's over! You're dead! Flooding them.
โอ้ยเฮียเอ้าแล้วไปนู่นกันควยกูงงจัด
ไอ้ยด่ากูเดินตามมาเฉย
Wall raised.
กดสี่กดสี่พี่ขึ้นมากดสี่
Blocking sight.
เออมันต้องอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยอย่าแชร์ลุกดิ
คนมอน
There.
Reloading.
อุ้ยแม่งเล่น โอ พี
One enemy remaining.
อุ้ยแม่งเล่น โอ พี คืออะไรไม่รู้
นั่นแหละ
มันแพ้โอ
Water rising.
มันแถบไว้
Last player standing.
เหี้ยขากระเด็นเลยสัตว์
มันออกไปมันก็รอดแล้วนะ
สู้ๆนะจ๊ะ สวยชนะ
โง่เหี้ย
สัมผัสได้ถึงความสนุกว่ะ
หมอพี่ แล้ว
They didn't think we would give up, did they?
มันกี่วินอ่ะ
ขอ skin หน่อยนะไม่ใช่
สิบสาม
Does anyone have funds?
Need a drop.
อุ้ยแป๊บเอ่อปะนะ
พี่โชว์ซื้อปืนให้หนูหน่อย
มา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 
พี่ซื้อปืนให้หนูหน่อย
มันทิ้งมันทิ้งไงวะ
พี่กดไปที่ตัว B อ่ะแล้วพี่ไปหาตัวแรกอ่ะถึงที่ชื่อเจดอ่ะแล้วมันจะมีให้กดอ่ะพี่กดให้หน่อย
Thanks.
สวยอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเกตอะไรอ่ะ
ดูดีอยู่พี่
จิ๋วจังวะ
กูตามมึงกูตามมึง
ไปด้วยไปด้วย
ได้ได้
เอ๊ะกูนำเกต
Get out of my way.
กูนำจนเผา
เก็บเสียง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 มาเก็บเสียงมากดชิปกดชิปกดชิป
เดินชิปก็ชิป
Walls up.
เปิดไซส์นะ
เออเปิดเลย
สวย
My ult is ready. Flooding them.
Barrier created.
Reloading. Right there.
คืออะไรวะเกตเมื่อกี้
You will not kill my ally.
วางวางวาง
ไปวางพี่ไปวาง
กดเลขสี่กดเลขสี่
Careful there. Alvida.
สวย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 
Careful here.
เกตทำอะไรวะ
One enemy remaining.
แฟงแฟง
Right there. Target A.
โอเคโอ้
อุ้ยโหไม่คมจังวะ
เจ๊
แต่ครับพี่
เนี่ยเจ๊กูตัวปิว เลย
How's everyone feeling? Good? Because you look
อย่าแซวดิ
Need a drop. Need a drop. Thanks.
สวยพี่
เก็บสไปร์ไปด้วย
หนูไม่ใช่ตัวเปิดนะเนี่ยนี่หนูไม่ใช่ตัววางนะเนี่ย
ตบให้ผมหน่อยได้ไหมแชมป์อยากได้ skin ของพี่อะไอ้วันดา
ตัวอีมันทำอะไรได้วะ
ตัวอีเอาไว้ฮิวเพื่อน
Careful here.
อ๋อแล้วคิวอะ
ตัวคิวเอาไว้โยนน้ำแข็ง
โยนสโลว์อะนะ
ใช่ อย่างนั้นแหละ
เอาแล้วกูเก็บทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยพ่อ
เออ
Spike down. C.
Right there.
ค่อยๆนะข้างหลัง
Last player standing.
แยกไม่ออก
โอ้โหเย็ดแม่กูเหนื่อยใจอ่ะประเทศไทยว่ะ
Watch their Study their patterns.
ใจเย็นพี่
Exploit whatever you can.
ไม่กูโดนหลังยิงกูยิงนัดแรกไม่โดน
พี่โชว์ซื้อปืนให้หนูหน่อย
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียว
พี่โชว์ซื้อปืนให้หนูหน่อย
Need a drop.
ขอบคุณครับแพ่
อ่ะไอ้เหี้ยนี่เห็นประโยชน์จากกูละหนึ่ง
ไม่ใช่
We go.
เอาเปล่า
ไม่เอาใช้ไม่เป็น
นอน
Careful here. So dead.
Spike dropped.
ไปตรวจ
สวย
อยู่หน่อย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 
กด E
For you.
ไอ้
Cutting their vision.
กวนชมกู
Reloading.
อุ้ยเหี้ยแม่ง
โอ้สมองงี้กูเข้าไงวะ
ขอโทษขอโทษโอ้พี่ต้องให้โอกาสหนูจี้
เอ้า
เฮ้ยทำอะไรได้วะ
เรา
Flooding.
ไม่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 ถึงสโมคฮับเบอร์อะ
Barrier created.
อ้าวเหี้ย
แบ็คแบ็ค
Enemy C.
สวยพี่โชว์ สวยสวย
เฮ้ยทำอะไรได้หรอกลัว
เออพี่ กดกด E กด E ทำเหมือนเมื่อกี้กด E มันทำเหมือนเมื่อกี้ให้พี่เก็ต
Healing you.
ใช่
ตัวเองกูทำอะไรได้วะ
เอาไปชุบเพื่อนเดี๋ยวเราพี่เกตตายแล้วกด X
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยมันจะให้กูทำมัน
Thirty seconds left.
เออพี่มาชุบหนูก็ได้นะ
จะโดนมานัดหนึ่ง
Enemy C.
อันนี้ไม่ <laughs> ไม่ใช่ใช่มาเถอะอันนี้อันนี้มันพี่มีแล้วพี่มีครบแล้วไอ้มันเอามันเอาไปเพิ่มอันติเฉย
อ๋อนี่ไง
อ้าวอยู่ครบดีเหี้ย พี่มาวางนี่พี่มาวางนี่มาวางซี
Ten seconds left.
ๆทันไหมเนี่ย กด F เอ้ยกดกด สี่ไว้เลยกดสี่ เลขสี่
One enemy remaining.
กดเลขสี่ไว้เลย วาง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 
ไม่ทันแล้ว
Clutch.
Can't use this yet.
กินข้าวยังคะ
ด่ามันดิ
These guns we use are okay, but I will also bring my own.
เหี้ยอะไรวะ
ต้องถามว่ากินข้าวยังคะ
แดกมาแดกก็เลยคุยกัน
ดอกมีได้ไหม แชมเบอร์
พี่โชว์ พี่แชมเบอร์
Thank you.
Thank you.
Forward.
ไอ้ไอ้มึงเป็น แอล จี บี ที พัดป่ะเนี่ย
อ๋อ
Stealing sight.
มีแฟนแล้ว
อ่านี่ไงตายโหงเลย
ไอ้ที่นี่แม่งไอ้สัตว์
จริงจริงไม่ไหว
กดกดกด X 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 พี่
No charges.
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้อง
กดตัวเอ็กอะพี่ เออ นั่นแหละ
Your duty is not over.
มาที่กูจะจัดการอีกรอบอีเวน
คิวหน่อย
ไอ้ดอกนี่อยู่ไหนวะ
คิวหน่อยคิวหน่อยคิวหน่อย
กด E กด E
อีเหี้ยตายด้วยคาสิกูไปควายโง่ปัญญาอ่อนเหี้ย
หลังมา
เย็ด
ไม่ไหวละ
Spike down A.
โอ้
Last player standing.
ไอไอไอเออไอเจ็ดอะโลเอาเจอ
ไอ้ที่นี่ปากมาก
ไม่เป็น แอล จี บี ที รัก
Last round before the switch.
Buy the best
ผู้ชายแท้
ใช่ใช่พลอยปะ
ฮะ
ไม่เห็นส่วนมาก แอล จี บี ที มันปากมากเลยนึกว่า แอล จี บี ที
เอา
ปากหมา
มีคนชอบพูดตัวดี
ไม่บอกว่าปากมากปากมาก เป็นคนชอบพูด
โอ้โหยิงคนเดียวสิบหกต่อเก้าไม่ไหวเลย
ชอบพูดแล้วชอบเธอได้ป่ะ
ไม่
เหม็นว่ะ
อันนี้พี่อันนี้พี่เท่าไหร่เนี่ยพี่อะไรวะไม่น่า
คือสีเหมือนกันเด็ก
Flooding them.
พี่หิวแสง
ขา
หิวแสงมาก
แสงอะไรของมัน
โอ้ยเหี้ยชิบหายละ
Got ya.
Reloading.
เฮีย
คิวหน่อย
หาย
For you. Blocking sight.
ไปเลยเข้าเลยเข้าเลยไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
Reloading.
เดี๋ยวดูแฟนให้ สัตว์เดี๋ยวล่วงเลยพี่กูเข้าเลยเข้าเลยเพื่อน
ยืนหลังโง่เลยอะ
Last player standing. One enemy remaining. Spike down A.
ตัวอะไรวะที่มีแฟลชแดงๆอ่ะ
เนี่ยไอ้ดำอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมเพื่อนเราเล่นโง่ยังอะ
I'm too far.
คนไหนล่ะ
ไอ้ดำอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยไม่หันลิงตั้งนานไอ้คุยโอ้โหหันตั้งนานยังไม่ออกมาพอหันไปดูซ้ายไม่ออกมาไอ้คุย
Switching sides.
เป็นเรื่องธรรมชาติด้วย
กอกูทุเรศมาก
What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
เดี๋ยว skin โค้ดปะคอนดูนะ
skin โก้ผมกำมาเลย
เฮ้ยสวยอยู่เอามา
เฮ้ยอยู่แต่จบตอนนี้
Anyone have funds?
จบตอนนี้เพื่อนเล่นด้วย
Thank you
ได้น้อง
จะให้มันดิสหรือจะเปิดไมค์ในเกม
คือใครอ่ะ
จะมาดิสนี่ หรือจะเปิด
ผู้ชายกันหมดตีเลยใช่ปะ
Right there.
ผู้หญิงครับพี่
ผู้ชายบ้าเปล่า
Aramse.
ผู้หญิงผู้หญิงไอ้
ผู้ชาย
Water
อย่ามา
ของมึง
บ้าเปล่าเสียงผู้ชาย
หนูหญิงแท้พี่
เฮ้ยมันไม่ตายวะ
ใช่เหรอ
มันไม่ตาย
เรดาร์กูพัง
ใช่ผู้หญิง
อัดไปเต็มหัก
ใครเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ชิต
Last player standing.
โอ้
สวยพี่
Spike planted.
เต็ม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 
เชียร์ไม่ให้วันแท็บกูไอ้สัตว์
จบไปนี้เรื่อง
อยู่จังหวัดไหนกันนะ
Just let them try to catch me.
กรุงเทพมาเบิร์
อะไรนะพี่อะไรนะ
อยู่จังหวัดอะไรกันนะ
อยู่ชลบุรีพี่
จะอาจจะซื้อปื
มันใกล้ลำปางไหมไม่รู้เหมือนกัน
มันใกล้ปะวะ ไม่ไม่น่าใกล้นะพี่
ไม่รู้ว่ามันอยู่เหนือลำปางอะ
เออใช่ไม่ใกล้สัตว์ไม่เคยเรียนสังคมไหมวะ
Water rising.
Let's fuck them.
Wave
เฮ้ยขอโทษ
Right there.
Oh my god, what the fuck?
Flooding them.
Last player standing.
โอเคทุกคนเจอกันเว้ยเฮียมีแค่คลาสสิกกระโปง
สู้ๆพี่ผมเชื่อพี่ทำได้
Spike planted.
อุ้ยพ่อมึงไปดีกว่า
จะไปดิสมันหรือว่าจะให้มันเปิดไมค์แล้ว หรือว่าจะให้มาดิสเรา
ไม่ไม่ไม่ต้องให้เขาดิเปิดในเกมไม่เฮ้ยทำไมวะอันนี้คือดีเล่นเหรอ
Team Ace.
ร้อยสามเจ็ดไอ้เหี้ยโคตรงง
เฮ้ยดีพี่ผมก็เหมือนกันนะร้อยสามสิบเอ้ยร้อยสามสิบ
Match point.
ไม่อะ
Stand tall.
ดีนะนี่ธรรมดา
We are Valorant. We are fighters.
อันนี้มากันสามคนเนี่ยมาหรือว่าฮาร์เบอร์มาด้วย
ใช่ครับมาสามคน
ใช่ค่ะเพื่อน
อ่าฮะ
แต่มึงโชว์ฝีมือให้กูดูดิฟาร์ม
หนูก็เล่นไม่เก่งไม่เก่งต้องเล่นตัวอื่น
ไอ้เหี้ยสองเจ็ดเท่าเท่าเท่ากูเลย
Multiple enemies
พี่ออกไปดิพี่ออกไปรับดิ
ออกไปรับกระสุน
Enemy down.
Spike down A.
ไปดาว
สองตัว
Careful here.
หนูให้มันมาดิสหนูนะ
เปิดไมค์เฉยอะ
มันบอกว่ามันจะมาดิสอะดิหนูว่าจะไปดิสมัน
เอาอยู่นี่
ให้มันมาดิสหนูแหละ
โอ้จบวินนี้กูเลิกกันนะ
เอาดี
Spike planted.
ร้านเกมที่เกียจอยู่นาน
ไม่เชื่อ
เอากูอยู่ร้านเกม
จริงเหรอ
เออ
โอเคโอเค
One enemy remaining.
เฮ้ยแม่โคตรเฟี้ยว
Walls up.
ดีเฟกไอ้
ดีเฟกอย่างไวเออ
อันนี้กดยังกดอะไรอ่ะ
อันนี้แค่แก้เฉย
Okay, now. Not yet.
แก้กดอะไรกดคลิกเฉย
ๆแก้กดเลขสี่เหมือนเดิม
อ๋อ
Look at me and know that I am by your side. Need a drop.
นี่ไงเก้าวินติดอ่ะ
Thanks.
จริงขอบคุณ
ไอ้เหี้ยกูเล่นปืนลูดดีกว่าพอละเกลียดเล่นยาวอ่ะ
มาดิสเขาดี
Need a drop.
เพื่อเขาจะเล่นด้วย
Thank you.
นายนายมาดิสเราดิ
อืมก็ได้ เดี๋ยวส่งชื่อมาเลยเดี๋ยวแอดไป
เราไม่อยากย้ายถิ่นย้ายฐานนะ
Walls up.
โอเค ได้ได้ได้
Reloading.
ไอ้บีเดินเยอะ
มา
Joke's over. You're dead.
หยุดเด็ด
ร้อยยี่สิบสามไม่ตายโว้ย
โอ้โห
เอาไอ้เหี้ย
แป๊บนะจ๊ะ
Spike planted.
Flooding them.
One enemy remaining.
เฮ้ยได้ปามโคตรผิว
อย่าอย่าชมอย่าชม
Right there.
แก้เลย
Don't worry. Ultimate ready. Yes.
No.
Disaster averted.
พี่เกตเอาไงจะให้มันมาดิสเราหรือว่าเราจะไปดิสมัน เพื่อนมันจะเล่นด้วยคนหนึ่งสี่คนอะ
Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
ก็บอกมาดิเราไงเหี้ยมึงถามนักหนาเนี่ย
มันบอกว่าเพื่อนมันจะเล่นด้วยดิ
ก็ค่อยเตะคนออกค่อยเคลียร์คน
โอเคแป๊บนึง
ให้ผมส่งชื่อมันหรือพี่จะส่ง
เอาเอาดิสมันมาก็ได้เนี่ย
เออให้มันละแป๊บนึงเดี๋ยวหนูลองถามมันกัน
Water rising.
Enemy spotted A. Enemy spotted A. Ground.
พี่ฮิวหนูหน่อยได้ปะ
Healing you.
ขอบคุณ
Right there.
สองนัดพอ
เฮ้ยเหี้ยสามคิวติดเลย
Right there.
Spike planted.
มันยิงยังไงวะเหี้ยเกมเหี้ย
Wave crashing. Water rising.
Last player standing. One enemy remaining.
Close. My ult is ready.
จีจีครับ
Attackers win.
จีจีครับ
มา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 พี่โชว์เล่นต่อบอลหรือไม่เล่นแล้ว
เล่นดีปะ
ไปดิ
อีกสักวินนึงเดี๋ยวกลับบ้านละกี่โมงแล้ววะปาล์มดูให้หน่อย
เออสามทุ่มครึ่ง
เออสามทุ่มเลยสัตว์
อ๋อชวนผิดคนเฮียมันมาดิสมาดิสพวกเราอะไปไปช่องบนไป
ดิ้นไหนวะ
คอ
ทอล์ก
ไอ้เหี้ยแล้วพันไม่เข้าดิสมาไอ้เหี้ย
พี่พันยังไม่กลับบ้านเปล่า
กลับมาแล้วอาบน้ำเสร็จหมดแล้ว
ชวนชวนเลย
เข้ามา
ธุระกับแม่อยู่
ฮัลโหลสวัสดี ฮัลโหลได้ยินไหม
มึงชวนดิ
เชิญเลย ฮัลโหลเขาดิสแล้วเปล่าหรือว่าจะเปิดแมว สัตว์
กดเลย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 
แป๊บนึงอย่าเพิ่งกดอะไรนะ
ไปช่วยกันยกของ
ฮะ
เป็นโน
ตอนนี้
เออมาค่อยไปตอนเนี้ย
ฮะ
บอก
ไปทำไมตอนนี้มึงบ้าปะเนี่ย
ก็ม้าบอกกูอย่างเงี้ยกูก็งงม้าม้าเข้าลงไหนไม่รู้นะ
ก็บอกเขาเดี๋ยวค่อยไปไม่ได้ไปไปพรุ่งนี้หรือไปวันอื่นก็ได้
เขาบอกเลยกู เขาบอกเขาบอกกลัวปะทะกับเด้อ บอก
กลัวปะทะอะไรอ่ะ เปียโนค่อยยกก็ได้ไม่ใช่เหรอ ก็เดี๋ยวค่อยไปวันอื่นก็ได้ไปตอนนี้อ่ะ
ไม่
มันเยอะด้วยมันมีของอย่างอื่นด้วยมา
ปาล์มปาล์มปาล์ม
ว่าว่า
ไม่เห็นมีคนอยู่ในดิสเองเลยอ่ะ
แล้วจะกลัวอะไร
โอเคแป๊บแป๊บนึงนะ มันเปิดไดฟอร์ยูด้วย
ไอคิงมึงเข้าดีมันไม่ได้
มาทำไมเอาของ
กูกูทน กูส่งมาแล้วกูทนฟังเพลงเทสดีไม่ได้ไอ้เหี้ย
แข่งคนในเกม
พี่อ่ะเทดดี้ยังอ่ะ
จ่ายเวอร์โย เอ้ยไอ้เหี้ยกูเปิดไมค์เกมอยู่สัตว์
ไม่เห็นมันมีคนเข้าดิสมาเลย
ก็ไม่ต้องเข้าก็กดดีเฮียไปรำคาญละ
แม่มันเป็นหัวดิสไม่มันเป็นหัวมันเป็นมันเป็นเจ้าของ เขาไม่เห็นเข้ามาเลยเพื่อน
มึงกดเริ่มดี
แป๊บนึงมันมันไม่ใช่หัวตี้มันเป็นหัวตี้
เดี๋ยวมา
พี่พันธุ์ให้ยศคนที่เข้ามาใหม่หน่อยดิไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรเนี่ย
อะไรนะ
เข้าดิสคนที่ให้เข้าดิสคนที่เข้าดิสมาใหม่หน่อยให้ให้ยศ
ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
แล้วทำไมมันไม่รับวะ
ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
โอเค
เขาชื่ออะไรอ่ะเราจะให้ยังไงวะ